สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้63นะครับ ต้นข้างๆผมนี่ก็จะเป็นต้นไทรชนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีชื่อเรียกเพราะเลยนะครับก็คือสาลิกาด่างนะครับ หรืออีกชื่อก็คือสาลิกาล้อมเพชรนะครับ ดูลักษณะใบนะครับก็จะเป็นใบด่างล้อมตรงนี้นะครับ มีชื่อที่ดีอีกชื่อหนึ่งก็คือหัวใจเศรษฐีนะครับ ต้นสาลิกาด่างสาลิกาล้อมเพชรหรืออีกชื่อก็คือหัวใจเศรษฐีนะครับ ก็จะเป็นต้นไม้ที่สามารถเลี้ยงได้กลางแจ้งนะครับลักษณะใบสวยนะครับ เป็นพวกกลุ่มของไทรนะครับ วิธีการขยายพันธุ์นะครับทำได้ด้วยการปักชำนะครับและก็การตอนนะครับ ผมเคยทำคลิปปักชำไปแล้วนะครับแล้วก็มียอดคนดูพอสมควรนะครับวันนี้จะทำการตอนกิ่งนะครับ การตอนกิ่งนี้เราจะได้กิ่งที่ใหญ่ต้นที่ใหญ่นะครับสามารถนำไปปลูกได้และก็โตไวนะครับ ถ้าเราชำนะครับจะได้เล็กกิ่งเล็กๆนะครับกว่าจะโตก็ใช้เวลานะครับถ้ากิ่งตรงๆแบบนี้นะครับ ถ้ากิ่งมีลักษณะตรงๆอย่างนี้ตอนง่ายเลยนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ ลักษณะกิ่งก็ตรงขึ้นไปแล้วก็ขนาดพอดีพอดีเลยนะครับประมาณดินสอนะครับ การตอนก็เช่นเคยนะครับทำการคว้านกิ่งนะครับ การคว้านกิ่งนี่ผมมีมีดพิเศษอันหนึ่งครับรุ่นพี่ให้มาเป็นมีดคว้านกิ่งนะครับ แล้วก็คีบแล้วก็หมุนนะครับ ห่างลงมานะครับ แผลบนกับแผลล่างห่างลงมาประมาณ1 นิ้วนะครับ การตอนกิ่งก็จะมีทำพืชชนิดต่างๆก็จะคล้ายๆกันนะครับ ไม่ค่อยต่างกันนะครับแล้วเราก็ทำการแกะเปลือกออกนะครับที่เราควั่นเมื่อกี้นะครับออกนะครับ แล้วขูดเลยนะครับ ขูดบนบนล่างๆเลยนะครับอย่างนี้นะจับดูถ้าไม่ลื่นแล้วก็ใช้ได้แล้วนะครับ มีเคล็ดลับอีกนิดนึงนะครับถ้าเราต้องการให้รากออกง่ายนะครับออกดีขึ้นก็เราจะกรีดนะครับ กดลงไปนะครับใบมีดกดลงไปนะครับ ตรงเปลือกนะครับกรีดลงไปถึงเนื้อไม้นะครับ อาจจะทำสัก 2-3 รอยนะครับ ตรงที่เรากรีดนะครับก็จะมีรากมาก่อนนะครับตอนนี้รากจะออกตรงที่เรากรีดนะครับก่อนนะครับ ถ้าท่านใดมีฮอร์โมนนะครับหรือบางคนก็ใช้กะปินะครับกะปิบางคนก็ใช้ M100 พวกเครื่องดื่มชูกำลังนะครับผสมน้ำนะครับ แล้วก็ทาสักหน่อยนะครับ ทา ให้พอชุ่มนะครับ แล้วเราก็ปล่อยไว้สักครู่นะครับ ให้น้ำยานะครับซึมเข้าไป ข้างในก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับนี่ไงพระเอกของเราคือตุ้มตอนนะครับ ซึ่งมีขุยมะพร้าว แช่น้ำไว้นานแล้วนะครับ และก็ได้เปลี่ยนน้ำออกนะครับให้ขับสารแทนินออกไปนะครับ แล้วมาใส่ถุงนะครับ มัดด้วยยางนะครับ ใช้ยางนะครับจะดีกว่าใช้เชือกนะครับ เพราะเวลาตอนเสร็จนะครับยางก็จะ เปื่อยไปด้วยนะครับทำให้เวลาแกะทำงานง่ายนะครับ เราจะนะครับเจาะตรงท้องถุงนะครับ นี่ครับกรีดลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ทำการแบะออกนะครับ นี่ครับอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เรามีผู้ช่วยอีกอันหนึ่งนะครับก็คือ cable tie นะครับ ช่วย รัดนะครับ สังเกตดูนะครับผมจะเอาด้านก้นของถุงขึ้นไปนะครับ เวลาแกะเวลาลากออกนะครับถ้าเอาก้นถุงขึ้นไปนี่ เคยทำแล้วรู้สึกว่า จะแกะออกได้ง่ายและก็ลากไม่ขาดนะครับ ถ้าเอาตรงจุกที่มัดยางขึ้นไปเนี่ย เหมือนเวลาแกะแล้วมันจะมีโอกาสลากขาดได้นะครับ เราจะใช้ cable tie นะครับรัด2จุดนะครับ ข้างบนนะครับบนเหนือแผลที่เราทำ ค่อนกิ่งไว้นะครับแล้วข้างล่างนะครับ แล้วก็ดึงให้แน่นนะครับ ขยับอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับ ถ้ากิ่งขยับไปด้วยคือแน่นดีแล้วนะครับก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ รอให้รากออกจนพอใจเลยครับรากเต็มถุงแล้วค่อยตัดไปปลูกนะครับ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆไว้เท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ